ดับต่อจากนี้ไปนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั้งที่อยู่ที่เวทีราชดำเนินแห่งนี้ แล้วก็ที่ดูสัญญาณถ่ายทอดสดทางบ้าน ดูสัญญาณถ่ายทอดสดที่เวทีที่แจ้งวัฒนะที่กระทรวงการคลังต้องรอคอย งานแบบนี้ยากค่ะที่จะได้ฟัง งานแบบนี้ยากที่จะได้เจอนะคะ แล้วก็ไม่ใช่โอกาสพิเศษแบบนี้ เราก็จะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยนไม่ได้เห็นสรรพสำเนียงเสียงภาษาอันสดสวย แสนหวานไพเราะเกินคำว่าไพเราะจากไวโอลินของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเอกอุแห่งวงการ เอกอุแห่งยุคสมัย แล้วก็เป็นการประชันกันของผู้ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งทั้งสองวงการสองท่านในบทเพลงเดียวกัน ดวลกันระหว่างเครื่องสีกับเครื่องบีบ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับศาสตราจารย์ดร.ระพีสาคริกค่ะ ปีนี้นะคะ อาจารย์ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ระพีสาคริกค่ะ ผู้ซึ่งเคยดนตรีกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมานะคะ แล้วขอเรียนเชิญ อาจารย์ประสารมฤคพิทักษ์ค่ะ อาจารย์ขาเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวต้องขอสัมภาษณ์อาจารย์หน่อยค่ะ หลายท่านอาจารย์ขาเชิญค่ะ ปีนี้เห็นว่าเมื่อวานนี้วันเกิดค่ะ ปีนี้เป็นวันเกิดที่เท่าไหร่แล้วคะอาจารย์
ก็83ไอ้93
93 โอ้โห เห็นไหมคะ ดนตรีคือโอสถ ดนตรีคือยาชูกำลังจริงๆนะคะ เคล็ดลับอายุยืนยาวนี่นอกจากดนตรีแล้วยังมีอะไรเพิ่มเติม
ใจอย่าเป็นทุกข์นะ ที่ใจให้เป็นสุขก็ ทำงาน
ทำใจให้เป็นสุขและทำงาน วันนี้จะประชันดนตรีกันกับอาจารย์ประสาน อาจารย์เป็นไวโอลิน อาจารย์ประสานเป็นเรียกว่า
หีบเพลงฮะหีบเพลงเป็นเครื่องดนตรีในตระกูลแอคคอร์เดียน
อาจารย์ประสานหลายท่านอาจจะเคยเห็นอาจารย์เล่นดนตรีหลายท่านไม่เคยเห็น อาจารย์ดนตรีแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
มัน หมายความว่าไงฮะมาจากไหน อ๋อเป็นงานอดิเรกครับผมชอบเล่น เล่นเป็นพักเล่นเวลาไปต่างจังหวัดไปอบรมอะไรต่างนะครับ
แล้วเคยเข้าวงกับอาจารย์ระพีไหมคะ
เคยแจมกันครั้งหนึ่งงานที่อุบลราชธานี งานแซยิดของคุณหมอนิรันดร์พิทักษ์วัชระ
แล้ววันนี้จะกี่เพลงคะ
วันนี้อาจารย์เดี่ยวหนึ่งเพลงแล้วผมแจมหนึ่งเพลงเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งคู่
เราจะไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไร เดี๋ยวฟังกันนะคะ อาจารย์จะสีไวโอลินเดี่ยวหนึ่งเพลง แล้วก็อาจารย์ประสานจะแจมอีกหนึ่งเพลงค่ะ ขอเชิญชมอาจารย์ระพีสาคริกแล้วอาจารย์ประสานมฤคพิทักษ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
พี่น้องครับ วันนี้นะฮะเป็นวัน มหามงคล นะฮะ ผมเนี่ย ในหลวงองค์เนี่ย ทรงเตือนอยู่เสมอ บอกว่าอาจารย์ ศิลปะอย่าทิ้ง นะ เพราะอะไร ศิลปะนี่มันทำให้คนเป็นมนุษย์ อ่อนโยน นะครับไม่อ่อนแอ นะแล้วก็เข้มแข็งที่จะ ทำงาน นะเพื่อแผ่นดิน เกิดของเรา วันนี้ ก็ปี 2556 กำลังจะหมดแล้ว แต่ผมอยากจะให้พี่น้องทั้งหลายเนี่ย ไปกับผม นะครับไปไหน ไปกับหัวใจเรานี่แหละ ไปดูอะไร อยากจะพาไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ปี 2489 นะครับ พระองค์ท่านยังเป็นสมเด็จพระอนุชาอยู่ วันนั้น เสด็จบางเขน แล้วก็ ทรงปล่อยปลา ปลานิลที่เราใช้กันอยู่เนี่ย พระองค์ท่านทรงปล่อย คือ สมเด็จพระจักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ยได้ทานมา ถวายพระองค์ท่าน เดี๋ยวนี้ชาวนาชาวไร่ได้ปลากินกันแล้วก็ขยายพันธุ์เยอะแยะเลย นี่แหละนะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ตอนก่อนหน้าปี 2489 เนี่ย นะ มีเสียงในเมืองไทยเนี่ย เป็นระลอกเลย บอกว่า เมื่อไหร่นะ จะได้เฝ้าพระยุคลบาท นานเหลือเกิน รอกัน เพราะพระองค์ท่านเนี่ยยังทรงศึกษาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ นะครับ ผมเองก็ใฝ่ฝัน เพราะว่าทราบว่าพระองค์ท่านเนี่ยโปรดดนตรี ก็นึกว่าวันหนึ่งเนี่ยคงจะได้เฝ้า และเสร็จแล้วนี่สิ่งที่ประทับใจยิ่งกว่านั้นเนี่ยก็คือว่า ทั้งสองพระองค์เนี่ย นะ รัชกาลที่8รัชกาลที่9เนี่ย ใครรู้บ้างว่า คนต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขารักท่าน นะครับ สองพระองค์เนี่ยเช้าขึ้นเนี่ย เสด็จพาหุรัตน์ เสด็จสะพานหัน เยี่ยมพวกคนแขกเยี่ยมพวกจีนที่อะไรเนี่ยจนกระทั่งเขากล่าวถึงกันเยอะแยะเลยนี่แหละ นะครับนั่นเป็นครั้งแรก แล้วก็จริงๆนะฮะ พอ จากวันที่5 เดือน เดี๋ยวก่อนวัน เกือบปลายปีแล้วปี 2489 เสด็จบางเขนได้วันเดียว ถัดจากนั้นมา2 วันครับ ข่าวทำให้เราใจหายเลยแหละ เพราะว่ารัชกาลที่8สวรรคตครับ นี่แหละ นะครับผมนึกถึงเพลงพระนิพนธ์เพลง นกน้อยพลอยบินมาเดียวดาย คิดคิดมิวายกังวลให้มนหรือทายมองใช่ไหม เนี่ยมันมีความหมายครับ นะขาดคนมิตรไรคนสนิทผู้เคียงครองลงไหลไม่ปองคนปราณี มันเป็นภาษา ที่สื่อออกมา จากพระราชฤทัย นี่แหละ เป็นมาอย่างนี้ แล้วก็ตอนหลังเนี่ย ผมเองรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่า ผมเกิดมาเนี่ย เพื่อ สนองพระยุคลบาท นะไม่ใช่ไม่นึกถึงชาวบ้าน เพราะพระองค์ท่านเนี่ยอยู่กับชาวบ้าน นะครับตลอดเวลา เห็นไม่ทรงถือ แผนที่อยู่อะ นั่นแหละ นะ เสาร์อาทิตย์ ยามว่างก็เสด็จขับรถเองไม่ยอมให้ใครมาจูง นะ ราชการก็วางแผนเพราะรู้ว่าจะเสด็จส่วนพระองค์เนี่ยวาง ทิศทางอะไรต่ออะไรแต่พระองค์ท่านทรงเป็นองค์เอง ทรงขับรถเองมีความหมายนะครับ ลุยน้ำลุยอะไรไปเนี่ย นะ เอ๊ะทำไมเนี่ย แค่นี้ไม่ให้เราไป ต้องอ้อมไปทางโน้นด้วย ท่านไม่ฟังหรอก ท่านขับรถผ่านไปทางนี้เลย เจออะไรรู้ไหมครับ นิคมโรคเรือน แท่งขยะ อยู่ที่นั่น จอดรถส่งจอดรับดอกไม้ถวาย เห็นไหม เรื่องอย่างนี้ยังมีอีกเยอะแยะเลยครับ นะ ผมตามเสด็จเนี่ยนะผมรู้ว่า เพราะ พระองค์ท่านเนี่ยมุ่งลงที่ชาวนาชาวไร่ นะ ผมถึงได้ นะ ถูกใจ นะ แล้วผมเองเนี่ยก็คิดว่าเมื่อท่านลงอย่างนั้น ผมก็ทำตาม ทำไปตามที่พระทัยของท่าน ทรงปรารถนามีพระราชประสงค์นะ ผมถูกกล่าวหาครับ ถูกกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดีต่อในหลวงเพราะว่า ทำไมไหมเขามองแต่เพียงว่าถ้าอยู่ใกล้ๆถ้าต้องรักภักดีจะต้องอยู่ใกล้ ผมไกลผมลึกกว่านั้นน่ะผมไปทั่วๆเนี่ย นะครับ นี่แหละ ตัดตรงนี้มาเลยเพราะว่าเมื่อ ไม่กี่ปีมานี้ เมื่อคืนเห็นรูปไหม รูปที่คุณศักดิ์ส่งไปน่ะ นั่นแหละ ไปเฝ้าที่พระตำหนักจิตรลดา แล้วก็ทรงรับสั่ง บอกว่าอาจารย์ ติดตามผลงานของอาจารย์ตลอด อย่าท้อท่าน อย่าท้อนะขอเป็นกำลังใจ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวฟังเพลงกันเพลงนี้มันมีเหตุนะ เพราะในหลวงรัชกาลที่6เนี่ยก็ทรง มีพระนิพนธ์ไว้เห็นไหม นะ อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาดังฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ในหลวงพระองค์นี้ พระนิพนธ์เรื่อง เพลงสายฝนไว้นะครับนั่นแหละผมว่าเป็นแนวทางที่ มองเห็นเหมือนกระจกเงาแหละส่องให้รู้ว่าเนี่ยพระองค์ท่านทำอะไรบ้าง นะครับ ครับ ผมจะเล่นเพลงสายฝนนะฮะ เมื่อ2 วันนี้นะมีคนพูด บอกว่าเวลาเนี้ย 2-3 วันเนี่ยอากาศมันแรง นะครับ ผมบอกรู้ไหม อากาศแรงเนี่ยพระองค์ท่านทรมานเท่าไหร่ นะท่านเสด็จเยี่ยมชาวเขาเยี่ยมอะไรเนี่ยเครื่องบินนั่งไปเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันกระเทือนนะ มันกระเทือนมากเลยล่ะ บางทีแทบจะร่วงเลยล่ะนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นผมจะเล่นเพลงสายฝนให้ฟังนะ ครับ นี่แหละครับ วันนั้นนะครับ9 โมงเช้า ผมออกมาก่อน เครื่องผมออกมาก่อน แล้วมาลงที่บ้านหลวง นะ ชาวบ้านมาล้อมเต็มเลย รอ จนกระทั่ง9 โมงตรง เครื่องบิน เห็นจุดที่ขอบฟ้า บินมาในร่องเขานะอันตรายว่ะชนภูเขาก็แหลก ใช่ไหม นี่แหละ ในหลวงเรา
ลมหนาวได้เลยครับอาจารย์ครับ
ฮะ เพราะเหตุว่า พอลงปั๊บเนี่ย นะ ชาวเขาเอาลามาให้ทรงขี่ ท่านก็ขี่ แต่จริงๆแล้วท่านทรงพระดำเนินนะ 5-6 กิโลเมตร จากบ้านหลวงไปบ้านคุ้ม ก่อนที่จะเกิดไอ้ อะไรอ่ะไอ้ Royal Project ไอ้โครงการ นั่นแหละก่อนที่จะเกิดครับ จะเสนออีกเพลงนะฮะ ว่าเวลาเนี้ย ลมหนาวมันกำลังมาแต่ระวังนะลมหนาวมาละลมแรงมันจะตามมา ทุกอย่างมันเป็นคู่ ขอเชิญชวนถวายพระพรนะครับขอให้ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยืนนานแล้วก็ทรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้แก่แผ่นดินผืนนี้ นะตลอดไป ชัย โย ชัยโย ชัยโย
กราบขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ระพีสาคริกขอบพระคุณมากค่ะกราบขอบคุณอาจารย์ประสารค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เป็นบุญที่ได้ฟังขอบพระคุณมากอาจารย์ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเป็น ถ่ายทอดสดสัญญาณถ่ายทอดสดจากเวทีที่แจ้งวัฒนะนะคะคุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือว่ากำนันสุเทพอยู่ที่นั่นแล้วก็รวมทั้งแกนนำอีกหลายท่านแล้วก็นักวิชาการอีกหลายคนนะคะ ค่ะเอาละค่ะข้าวมาถึงแล้วแหมขอขอบพระคุณมากค่ะคุณสาธิตคะข้าวเราเดินทางมาแล้วค่ะขอบคุณมากปรบมือให้กับพี่น้องด้วยค่ะ อุตส่าห์ส่งข้าวมาให้เราสุดยอดจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะแล้วก็จะให้ดีส่งอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยคณะกลองของเราคุณสาธิตกลองไทเกอร์ของเราไทเกอร์ของเราอยู่ข้างหลังค่ะพี่น้องที่อยู่ข้างหลังคะข้างตรงสี่แยกคอกวัวค่ะประตูตรงสี่แยกคอกวัวตรงประตูสี่แยกคอกวัวนะคะถ้าเห็นคณะตีกลองไทเกอร์
ฮะ ให้เปิดทางด้วย
ช่วยกรุณาแหวกทางมาด้วยแล้วกลองไทเกอร์ตีเลย
แล้ว ใช่ฮะ
ตีขอทางเลยเพราะว่ามันน่าจะเข้ามาไม่ทันงานพิธีในช่วงพิธีกลองไทเกอร์
ครับ แล้วคุณอัญชลีครับตอนนี้ผมคิดว่าใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะเชิญตัวแทนของมวลมหาประชาชน
ค่ะ
ได้ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญเลยครับ
ท่านอิสระสมชัยนะคะ
และขอเรียนเชิญบรรดา
บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะอาจารย์เสรีปราโมท
นักดนตรีนะครับ ครับผม
ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพทั้งหลายนะคะจากภาคประชาชนค่ะซึ่งจะขึ้นมาจุดเทียนชัย ได้เลยขอเรียนเชิญอาจารย์ระพีสาคริกค่ะ ค่ะ อีก2 นาทีนะคะท่านสุเทพจะขึ้นที่แจ้งวัฒนะรอสัญญาอีก2 นาที เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะคุณนิชาเชิญค่ะ คุณนิชาค่ะค่ะ
ท่านพลเอกชัย
เชิญค่ะคุณนิชาค่ะ
พิปรีชาเชิญ
พลเอกปรีชาค่ะเชิญค่ะ พลเอกชัยเชิญค่ะ ค่ะเชิญท่านค่ะ
ครับคุณอัญชลีส่วนแขกของเราคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณบัญญัติบรรทัดฐานกับคณะ
เชิญค่ะ ค่ะ
อยู่ทางด้านโน้นครับหันไปทางด้านคอกวัวนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะ
คุณปอมเอาของคุณปอมให้ก่อน
ค่ะขอชุดหนึ่งค่ะ ท่านณัฐพลเชิญค่ะท่านณัฐพลหนึ่งในแกนนำเชิญค่ะ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
ตั้นเชิญค่ะคุณจิตรพัฒน์เชิญค่ะ ค่ะ
และผมทราบข่าวนะครับว่าที่จะเดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้อีกคนหนึ่งนะครับก็คือท่านชวนหลีกภัยนะครับ
ค่ะ คุณอนุชาเชิญคณะหลังนั่นเลยค่ะคณะหอนอค่ะ ค่ะ ท่านประสานขึ้นมาหรือยังอ่ะ ท่านประสานมาเลยครับ
ท่านประสารมฤคพิทักษ์นะครับขอเชิญด้วยครับ
อาจารย์ประสานค่ะเชิญค่ะ ขอชุดหนึ่งค่ะพี่ขาให้อาจารย์ประสานค่ะ นี่ค่ะอาจารย์คะ อาจารย์คะ อาจารย์เชิญค่ะ
เชิญนะครับ
ครบแล้วใช่ไหมคะ
และบรรดานักดนตรีนะครับจากราชดำเนินออเคสตรานะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ด้านหน้าของเราค่ะ ด้านหน้าของเราจะเป็นคณะนักดนตรีนะคะ90 กว่าชีวิตจากราชดำเนินออเคสตราเชิญที่ด้านหน้าเลยนะคะ เชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับราชดำเนินออเคสตราค่ะการรวมตัวของบรรดานิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีจากหลายมหาวิทยาลัยนะคะหลายสาขารวมตัวกันเป็นการเฉพาะกิจค่ะแต่จริงๆกลุ่มคนเหล่านี้ก็รวมตัวกันเล่นดนตรีอยู่แล้วนะคะ แล้ววันนี้มาเป็นพิเศษสำหรับราชดำเนินออเคสตราท่านใดมีเทียนอยู่ในมือกันเรียบร้อยแล้วนะคะ500,000 เล่มสำหรับราชดำเนินใครไม่มีเทียนคะมีกันเรียบร้อยแล้วนะคะจุดเทียนได้เลยค่ะรอได้เลยอีกไม่เกิน2 นาทีเท่านั้นเราจะรับสัญญาณจากแจ้งวัฒนะจุดต่อๆกันไปจากมือถึงมือจากใจถึงใจจากเทียนเล่มน้อยสู่เทียนต่อๆกันไปทะเลเทียนจะเกิดขึ้นที่ราชดำเนินค่ะ ทะเลเทียนของพวกเราการถวายพระพรของพวกเรา5 ธันวาของมวลมหาประชาชนค่ะ กระจายไปด้านขวาได้เลยค่ะราชดำเนิน กระจายไปทางด้านขวาได้เลยค่ะเดี๋ยวกล้องจะได้จับถึงค่ะมาทางขวามือสุดเลยค่ะด้านขวานั่นเลยค่ะ กระจายมาด้านขวา ค่ะ ค่ะ ยืนอยู่ตรงดอกไม้ก็ได้นะคะ ด้านขวานี้ยังมีที่นะคะอาจารย์ขา ต้องขยับมาด้านขวาอีกนะคะเพราะว่าขบวนนักดนตรียังมาไม่ครบเลยแววจ๋าต้องไล่มาทางนี้อีก ใช่โอ้โหสวยมาก เขาบอกอีก2 นาที เธอห้ามก็ไม่ได้
ให้กำลังใจนะครับ
ถอยไปข้างหลังนิดหนึ่งได้ไหมคะเวทีจะถล่ม ไปต้องไปข้างหลังเลยค่ะเวทีด้านหน้าไม่ค่อยดีนะคะ ถอย1 9 9ขอเวทีมันเอียง ถอย1 9เอียงถอย1 9เวทีเอียงพี่ดอกตรงนี้นิดนึง กับเรียนพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้ต้องขออนุญาตว่าถ้าหากใครมีเทียนเล่มน้อยเนี่ยดับเทียนก่อนเพราะว่าขณะนี้เนี่ยกองงานในพระองค์ได้แจ้งมาว่าให้แจ้งมวลมหาประชาชนว่าขบวนเสด็จของสมเด็จพระบรมซึ่งได้มาเป็นตัวแทนของพระองค์จัดงานพระราชพิธีนะคะได้เสด็จออกจากวัดบวรแล้วขออนุญาตงดใช้เสียง5 นาทีตอนนี้ดับเทียนก่อนนะคะงดใช้เสียง5 นาทีตอนนี้ดับเทียนก่อนนะคะ